เงินบาทแข็งค่าหลุด 34 บาทต่อดอลลาร์ฉุดทองคำไทยร่วงต่อ จับตาการเมืองใกล้ชิดก่อนเปิดสภาอีกครั้ง 27 กรกฎาคมนี้ ด้าน gold spot แม้จะชะลอตัวลงแต่แนวโน้มยังไปได้อีก สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 20 กรกฎาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เมื่อวานนี้เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นเลยนะครับ หลังจากที่การเมืองไทยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยนะครับ เช้านี้เปิดตลาดลดลงไป 50 บาท โดยสมาคมค้าทองคำเปิดราคาขายออกอยู่ที่ 31,850 ราคารับซื้ออยู่ที่ 31,750 คำนวณจากค่าเงินบาทที่ 33.84 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยเงินบาทเช้านี้แข็งค่าจากปิดตลาดช่วงเย็นวันนี้ที่ระดับ 34.04 บาทต่อดอลลาร์ก็เป็นการแข็งค่าสวนสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วก็เป็นการแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 2 เดือน ส่วนการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทวันนี้คาดว่าอยู่ในกรอบ 33.80 ถึง 34.10 บาทต่อดอลลาร์นะครับ เรามาดูสาเหตุหลักที่ทำให้เงินบาทแข็งค่านี่ก็มาจากปัจจัยการเมืองในประเทศที่เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่สามารถได้รับการเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีได้อีกแล้วนะครับ ประกอบกับถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พักการทำหน้าที่สสด้วยทำให้ตลาดมองว่าจะเป็นพรรคการเมืองอื่นที่มีโอกาสเข้ามาเป็นรัฐบาลแทนนะครับ ซึ่งช่วงนี้เองต้องติดตามข่าวสารในประเทศอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าการโหวตเลือกนายกครั้งที่3เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่จะต้อง จับตามองเลยนะครับ ซึ่งทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นโดยประธานรัฐบาลหรือว่าจะได้ประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งทาง Shining Gold มองว่าราคาทองคำไทยเนี่ยยังคงเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับที่ท่านรอซื้อเก็บ เนื่องจากการแข็งค่าของเงินบาทยังกดดันให้ราคาไทยเนี่ยต่ำลงกว่าที่ควรจะเป็นยังเน้นการแบ่งไม้เข้าซื้อสะสมนะครับ 4-5 ไม้นะครับ โดยนักลงทุนที่เริ่มซื้อไปแล้วที่ 31,850 บาทเป็นไม้แรก ไม้ที่ 2 ก็ควรจะรอสักประมาณ 31,750 บาท แล้วก็เผื่อไม้ที่ 3 ประมาณ 31,650 ถึง 31,600 บาทนะครับ ทางนี้ราคาทองไทยก็มีแนวต้านที่ 31,900 และก็ 32,000 บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 31,760 แล้วก็ 31,650 บาทนะครับ เราไปดูราคา gold spot กันบ้าง เมื่อวานนี้ราคาก็ได้พักตัวลงเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดของวันที่ 1,980 ดอลลาร์ แล้วก็วกกลับลงมาปิดตลาดที่ 1,976 ดอลลาร์ โดยรวมก็ลดลงไปประมาณ 2 ดอลลาร์นะครับ ทางนี้นักลงทุนก็ยังรอดูผลการประชุม FOMC ในวันที่ 25 แล้วก็ 26 นี้นะครับ ซึ่ง Fed Watch 2 ล่าสุดเนี่ยบ่งชี้ว่านักลงทุนให้มาเกือบ 100% เลยนะครับ ที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% สู่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ในการประชุมครั้งนี้นะครับ แล้วก็มองว่าอาจจะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายด้วยในปีนี้นะครับ ไปดูมุมมองของบริษัทค้าทองคำในประเทศกันบ้างทางฮั่วเซ่งมองว่าราคาทองคำเนี่ยมีแนวโน้มเคลื่อนไหวในกรอบ 1,970 ถึง 1,984 ดอลลาร์โดยมีแนวต้านสำคัญที่ 1,984 ดอลลาร์ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับและอาจจะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,990 ดอลลาร์แต่ถ้าผ่าน 1,984 ดอลลาร์ไปไม่ได้ก็อาจจะมีการปรับฐานลงมาได้นะครับแต่ถ้ายังยืนเหนือ SMA 100 วันนะครับซึ่งอยู่ที่ 1,960 ดอลลาร์ได้ก็จะเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อนะครับส่วนแนวรับทองคำอยู่ที่ 1,970 แล้วก็ 1,960 ดอลลาร์ด้าน YLG ก็มองว่าราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบ sideway up นะครับโดยยกระดับต่ำสุดขึ้นจากวันก่อนหน้าอย่างต่อเนื่องแสดงเห็นว่าแรงซื้อยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับอย่างไรก็ตามราคาก็ได้ปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแนะให้รอจังหวะเปิดสถานะซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาแถว 1,969 ถึง 1,963 ดอลลาร์ทั้งนี้ควรลงทุนระยะสั้นนะครับแล้วก็เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นก็ทยอยปิดสถานะซื้อทำกำไรนะครับหากไม่ผ่านแนวต้านที่ 1,993 แล้วก็ 2,009 ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุนหากหลุดแนวรับที่ 1,945 ดอลลาร์นะครับขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าการย่อตัวของทองคำเพียงเล็กน้อยแสดงให้เห็นถึงแรงซื้อที่ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีโอกาสสร้างจุดสูงสุดใหม่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,990 ถึง 2,000 ดอลลาร์ได้ในวันนี้นะครับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงอาจจะแบ่งเงินเข้าซื้อบางส่วนและก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามควรพิจารณาตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงมาต่ำกว่า 1,950 ดอลลาร์ทั้งนี้ AR Gold Trading ให้แนวรับที่ 1,970 1,960 แล้วก็ 1,950 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,990 2,000 แล้วก็ 2,010 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ GCAP Gold มองว่าราคาทองคำยังทรงตัวในระดับสูงแรงซื้อยังดีอยู่นะครับหากอ่อนตัวก็แนะนำให้เข้าซื้อสะสมโดยให้แนวต้านที่ 1,992 1,998 แล้วก็ 2,004 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,976 1,962 แล้วก็ 1,958 ดอลลาร์ประเด็นที่น่าสนใจในคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับตลาดว่าคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 2,000 รายสู่ระดับ 239,000 รายนะครับแล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมิถุนายนของ Conference Board นะครับตลาดคาดว่าจะลดลง 0.6% จากที่ลดลง 0.7% ในเดือนพฤษภาคมและนี่ก็คือข้อมูลที่ทาง GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสนะครับไปดูมุมมองของทางออสซิลิสกันว่าหลังจากที่การเมืองไทยเริ่มมีความชัดเจนทิศทางราคาทองคำจะไปอย่างไรต่อนะครับก่อนจากการต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัท GCAP โกจำกัดแล้วก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ